มาเจอกันสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
อาจารย์นะครับจริงๆท่านเหนือกว่าอาจารย์เยอะนะท่านเป็นระดับ ศาสตราจารย์นะผมบอกเลยว่าวันนี้ได้มีโอกาสได้ดูแลท่านนะ โอ้ยอาจารย์
ครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับผมติดปากนะครับผม
ครับผมครับผม
จริงๆคือคันนี้ ไม่ได้ขับเองนะ เราซื้อให้ผู้มีพระคุณ ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับซื้อให้คุณพ่อครับครับ
โอ้ยซื้อให้พ่อนี่คุยกันมานานมากคุยกันมานานมากแต่คุณพ่อเองก็ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง
ครับ
บอกว่ายังไงก็ต้องลูกอย่างเดียวโอ้โห ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะพี่นะ
ครับผม
ครับผมวันนี้ดูแล้วรถแบบนี้มันจะทำประโยชน์อะไรให้กับครอบครัวได้บ้างครับ
โอ้ใช้ได้เยอะเลยครับหนึ่งก็คือใช้ขนส่งของในบ้านเรา
โอ้โหนั่นไง
แล้วก็น่าจะเอาไปท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับเนี่ย
โอ้ดูดิต่างจังหวัดนะผมบอกให้นั่งท้ายกระบะนะ
ครับผม
นั่งท้ายกระบะชิวๆปูเสือปูสาดนะนั่งกันไปสนุกสนานจกข้าวเหนียวกินได้เรากินกันแบบชาวบ้านนะครับผมมีความสุขทีเนี้ยเรื่องแคมเปญเนี่ยผมบอกให้เลยนะช่วงนี้นะไม่ใช่ช่วงนี้ชี้แนะนะช่วงนี้เรามีให้สำหรับ
ครับ
ท่านที่ มีอาชีพพิเศษกลุ่มอาชีพพิเศษมีอะไรบ้างครับน้องอาร์ต
ก็จะมีหมอแพทย์พยาบาล
โอ้โหหมอแพทย์พยาบาล
ราชการ
ราชการนะ
วิศวะ
วิศวกรสถาปนิกผู้ตรวจสอบบัญชีชำนาญพิเศษนะครับผมหรือระดับ ราชการระดับสัญญาบัตรนะครับรองถึง รองศาสตราจารย์ ฟังไว้นะฟังไว้นะฟังไว้นะขอร้องเลยทั่วไทยเฮ้ยอะไรนะ ใครก็ได้ มาใช้บริการกันสักนิดสักหน่อยเพื่อผู้มีพระคุณเอามารีวิวดูให้หน่อยเนาะโอ้โหรถอะไรเนี่ยสวยจัดนี่โฉมใหม่ล่าสุดนะน้องอาร์ตโฉมใหม่ล่าสุดมันยังไงนะน้องมันเพิ่มอะไรมา
ครับผม
เพิ่มแรงบิดครับผม
เพิ่มแรงบิด
ปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่แรงบิดแรง
ปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่
ประหยัดน้ำมันขึ้นครับ
และ ที่สำคัญนะน้องอาร์ตมันใส่เกียร์มาทั้งหมด
6 speed
6 speed จัดๆเลยวันนี้คุณพ่อแบบว่าโอ้โหเห็นว่ามีทำเกษตรด้วยนะอาจารย์
ครับทำเกษตรครับเลี้ยงวัวครับ
โอ้ยเลี้ยง
ครับ
วัวบ่อยมากเลยเราปล่อยเกี่ยวกับ รถที่ใช้เกี่ยวกับวัวนะไม่ว่าจะ
คุณพ่อมาพอดีครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับเจอกันเชิญเรียนเชิญหน่อยครับผมรีวิวซะหน่อยวันนี้
กำลังสัมภาษณ์อยู่เลย
ไม่รู้ว่าหญ้าวัวหรือเอาวัวเป็นๆขึ้นไปยืนข้างบนแต่ว่าผมบอกเลยว่าแหนบ2ชิ้นนี้พาไปได้หมดครับผมโอ้ยเชิญ
สันติเนาะ
ครับผมโอ้ยขออนุญาตนะครับผมสัมผัสมือหน่อยครับโอ้โห คุยกันตั้งนาน รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างถ้าเกิดเกี่ยวกับชีวิตชาวบ้านคุณพ่อรู้เรื่องถ้าเกี่ยวกับชีวิตของไฟแนนซ์ ต้องอาจารย์ด็อกเตอร์รองศาสตราจารย์ระดับศาสตราจารย์ผมบอกให้เลยนะตรรกะอย่างดีท่านไม่ได้ว่ามั่วซั่วซีซัวซื้อกับใครก็ได้ท่านให้โอกาสได้ดูแลเราได้ดูแลนะโอ้โห
ขอบคุณมากครับคุณสันติครับ
ผมยินดีที่สุดเลยครับอาจารย์ครับผมวันนี้ยินดีกับคุณพ่อด้วยนะครับผมถือว่าแลกเปลี่ยนกัน
ครับผม
ผัดกันเลี้ยงนะครับ <laughs> วันนี้ดูช่วงท้ายช่วงแหนบให้หน่อยน้องยังไงโอ้โหแหนบหัวแหนบแหนบแหนบโอ้โหนี่แหนบเราบอกให้เลยนะเราจด รองรับ แบบถูกต้องตามระบบของขนส่งให้ไม่ต้องห่วงขับสบายใจโอ้โหทีนี้ เห็นว่าบรรทุกอะไรเป็นหลักนะครับ
ก็
หญ้า
หญ้ามั่งฟืน
ไม่ฟืนนะ
ครับ
โอ้โหไม่ฟืนก็ต้องใช้น้ำหนักนิดนึงนะ
ครับ
โอ้โห
ตันกว่า
ปกติเนี่ยผมบอกเลยนะรถโตโยต้านะฟังไว้นะฟังไว้นะแฟนเพจด้วยรถของตัวมันเองรองรับวิ่งไปเลยสบายๆได้ถึง3 ตันนะแต่ถ้าเกิดว่า ตัวเนี้ยเราทำไว้เสริมเพื่อว่าบางทีนะอาจจะมีไม้บางชนิดนะคุณพ่อนะที่มันหนักเกินกำลังคันนี้ก็พาไปได้จบเลย <laughs> สวยสุดๆสวยสุดๆวันนี้ วันนี้ก็ลา กัน
แล้วขับรถมาไกล
ครับผมครับผมโอเคเอาว่าไม่รู้ที่ไหนแต่ว่าหลังบ้านวิวสวยแล้วกันนะโอ้โหดูสะก่อนธรรมชาติสร้าง อ๋อ โอเคขอบคุณที่เชิญผมมาสูดดมอากาศบริสุทธิ์นะครับผม
เคยมาไหมแถวนี้
<laughs> โอเคขอบคุณนะครับแฟนเพจและทุกคนที่ช่วยเป็นอุปการะคุณกับเราขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่านให้